ใส่ร้ายป้ายรัก โดย อาริตา บทที่ 53 จักรภพหันมามองหน้าภาพพิมพ์แสยะใส่ มาทำไมละนี่ หรือยังเที่ยวตามไล่ล่าหมอนั่นอยู่ เขารู้สึกเหมือนรับไม่ได้ ที่จริงเรื่องนี้ปู่ย่าเขาและพ่อเขาได้เรียกเขาไปพูดจากันแล้วว่า อย่าตอแยกับทัศภูมิอีก แต่มันเหลืออด เขาละเลยกับเรื่องราวมากมายได้ แต่จะให้เขาเลิกราวางเฉยไปจากทัศภูมิเลยนั้น เขาทำไม่ได้ ทัศภูมิเหมือนหนามยอกอกเสมอมา ไม่ใช่ญาติ คนอื่นที่ปู่ย่าไปขอมาเลี้ยงอย่างลูก เอามาแบ่งปันสิทธิ์ในกองมรดก พ่อเขาที่ควรเป็นทายาทคนเดียวของปู่ย่ากลายเป็นว่ามีน้องมาอีกคน น้องคนเล็กที่ปู่ย่าหลง เอาลูกเขามาเลี้ยง เอาเมี่ยงเขามาอม แทบจะไม่ทันรู้สึกอะไรเลย พ่อก็ยอมรับ เขากับแม่เสียอีกที่ผะอืดผะอม แม่ไม่พูดเพราะแม่อดทน แม่ฉลาดและใจเย็นกว่าเขา แม่เตือนให้เขาเฉยไว้ แล้วแม่จะจัดการเอง แต่เขาก็มองไม่เห็นว่าแม่จะจัดการอะไรได้เลยสักอย่าง คงจะถึงเวลาเขาลุกมาจัดการเอง ภาพพิมพ์มองเขาตอบด้วยสีหน้าแบบเดียวกัน ฉันรักเขาไง จักรภพ หน้าด้านจนเขาไม่รักแล้วยังจะตื้ออยู่ได้ เขาหรี่ตามองหล่อนมีอะไรบางอย่างแวบขึ้นมา เอางี้ไหม มาร่วมมือกัน ภาพพิมพ์หัวเราะในลำคอ ยังมีการร่วมมือได้ด้วยอีกหรือ มีสิ หากเธอยอมทำตามฉัน เขายืนปักหลักคุยกับหล่อนอยู่ตรงนี้ ค่อนข้างยาวพอสมควร ตอนแรกภาพพิมพ์ก็ลังเล แต่เมื่อคิดว่าหล่อนบากหน้ามาแล้ว ทำไมหล่อนไม่ลองอีกหน ไม่มีอะไรดีกว่าเสมอตัว คำว่าได้อาจจะยาก เสียก็ยากอีกเท่ากัน เพราะท่าทีห่างเหินของเขา ทัศภูมิเปลี่ยนไป จักรภพบอกหล่อนว่าทัศภูมิเปลี่ยนไปเพราะสายสวรรค์ ไม่มีตัวมารมาขวางเธอก็จะสมใจอยากนะ เขาบอกต่อ ทุกอย่างตอนนี้เพียงเพราะเรื่องเงิน เงินอะไร มรดก100 กว่าล้าน ของใคร หล่อนซักถาม ได้ยินว่าทัศภูมิกับสายสวรรค์กำลังขับเคี่ยวกันเพื่อเป้าหมายเงินก้อนนั้น ทัศเองก็มีเงินมากพอแล้วนี่ หุ้นส่วนของทรัสต์และธุรกิจครอบครัวผ่านทางคุณก็เยอะ นั่นยิ่งทำให้จักรภพแค้นใจ หมอนั่นมันได้มากเกินไป แล้วไงเราจะทำอะไรได้แค่ไหน ผมอยากได้ตัวสายสวรรค์พร้อมเงิน บอกตรงๆว่าผมคิดว่าสายสวรรค์อยากได้เงินอย่างเดียว แต่อาจจะทำให้หมอนั่นตายใจว่าตัวเองชอบ แปลว่าผู้หญิงแกล้งว่ารักเขาเพื่อจะเอาเงินคนเดียวใช่ไหม ผมเชื่อว่าสายสวรรค์แกล้งรักทัศภูมิ ไอ้หมอนั่นหน้าโง่พอจะหลงว่าผู้หญิงอย่างสายสวรรค์จะเทใจให้ สุดท้ายแม้สายสวรรค์จะได้เงินไปก็ยังจะได้ตัวสายสวรรค์และเงินกลับมาอยู่ดี ปวดหัว ภาพพิมพ์ไม่อยากรับรู้อะไรด้วย เพราะหล่อนมองสายสวรรค์อย่างประมาทเอาไว้สูงมาก หล่อนมองว่าสายสวรรค์ไม่คู่ควรจะมาเป็นคู่แข่งในเส้นทางรักของหล่อน แม่คนนั้นจะมายังไงก็ช่าง เอาตัวหล่อนไปแล้วคืนทัศภูมิให้กับฉันก็พอ ทั้งสองคนไม่ได้เห็นว่าทวัชและปกรณ์เดินออกมาจากประตูทางเข้าผับ ทั้งสองมองหน้ากันเอง เป็นเรื่องไม่นั่น เรื่องร้ายนะ ปกรณ์สำทับ ยายภาพพิมพ์ไม่เคยเลิกรา จนในทัศวางเฉยแล้ว นิสัยผู้หญิงไม่เลิกง่ายๆ ลืมยาก แล้วยิ่งมาเจอว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายยิ่ง มีแต่จะไม่ยอม นายทัศมันหมดใจจริงๆ แล้วยังมีหวันเข้ามาอีกคน หวันมันก็โดนปลายๆเข้าไป เราน่าจะสนับสนุนสองคนนี้ แต่ทวัชสายหน้าไปมา เราได้แต่มองอยู่วงนอก หวันมันก็ดื้อ ทัศก็ดื้อ แต่พวกเขาแอบชอบกัน ปกรณ์เอ่ยแกมหัวเราะ หวันน่ะยังกลบเกลื่อนอยู่ ทัศมันคงขอดูนิสัยก่อนแหละ เห็นว่าร้าย หวันมันเจ้าเล่ห์มานาน เรื่องนี้มันก็เที่ยวใส่ร้ายผู้คนจนแตกฮือไปหมด แต่มันตีในทัศไม่แตก นั่นสิ จะดูทีสิว่ามันจะใส่ร้ายป้ายรักในทัศตรงไหนให้เหลือมันคนเดียว แต่ปกรณ์ยังเชื่อเสมอว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายรัก บอกว่า สุดท้ายคอยดูยายหวันจะพัวพันไม่พ้นเอง แล้วยายภาพพิมพ์ รู้จักทัศไม่ดีพอหรอกหรือ นั่นคือคำตอบของปกรณ์ เป็นคนอื่นกลับมาอีกอย่างนี้ มาพร่ำความรักอย่างนี้คงจะหวั่นไหว แต่ไม่ใช่ในทัศของเราแน่นอน สายสวรรค์นั่งเงียบมาจนถึงบ้าน เขาลอบมองหล่อนหลายหน รู้ว่าสายสวรรค์คงอารมณ์เสีย หล่อนไม่ยอมพูดเลย ปกติหล่อนไม่ได้เป็นแบบนี้ เขาขำหล่อน เมื่อตอนจอดรถลงประตูเล็กที่เปิดเข้าโรงงานได้ด้านข้างไม่ผ่านหน้าร้าน ก็เปล่งเสียงหัวเราะออกมา หล่อนหันขวับมามอง เขามองไม่เห็นแววตาหล่อนชัดนัก ก็ในรถมันมืดสลัว แต่รู้จากกิริยารวดเร็วที่หล่อนแสดงออกมา ขำนักหรือคะ เปล่า ผมเพียงแต่คิดว่าคุณคิดมากไปไหม เรื่องอะไร ที่ผมว่าใส่ร้ายป้ายสี หากไม่จริงคงจะไม่ต้องเงียบ หล่อนผ่อนลมหายใจออกตั้งสติเสียใหม่ โต้ตอบกลับมาว่า อยากจะเข้าใจฉันยังไงก็ได้ ตามใจ ขอบคุณที่มาส่ง หล่อนจะลงจากรถไปแล้ว เขาก็ดึงแขนหล่อนเอาไว้ หญิงสาวหันกลับมาบอกว่า ปล่อยมือฉันค่ะ ผมอยากจะบอกอีกนิด บอกอะไร เงินนั่นสำคัญมากที่สุดในชีวิตคุณไหม หญิงสาวเงียบ คุณคิดไหมว่าเงินเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ฉันรักเงินค่ะ คำตอบชัดเจนนัก คุณล่ะคะ หรือจะเสแสร้งทำเป็นไม่อยากได้ เหลือเราสองคนแล้วนะคะ ตอบได้ตรงดี ฉันต้องการเงินนั่นด้วย ต้องการมากกว่าทุกอย่างไหม ถ้าบอกว่าทุกอย่างในตอนนี้ล่ะคะ คำถามกลับมา ก่อนจะวังเวงกับคำตอบที่ชายหนุ่มให้มาทันทีเหมือนกัน แล้วหากมีบางอย่างที่ไม่ใช่เงิน แต่เป็นความรู้สึกดีๆ เป็นนามธรรมที่ผู้คนโดยทั่วไปไขว่คว้าเรียกหา และอยากครอบครองล่ะ อะไรล่ะคะนามธรรมที่ว่านั่น เขาไม่ตอบทันที บอกมาเลยค่ะ ผมว่าคุณรู้ ฉันไม่รู้อะไรด้วยนะคะ หล่อนดึงมือกลับแล้วเดินเข้าประตูบานเล็กไป ทัศภูมิมองตาม เขากำลังประเมินสายสวรรค์ เขามองอย่างให้อภัยมาตลอดว่าที่หล่อนทำเพราะความจำเป็น หล่อนไม่ได้ร้าย หล่อนไม่ได้มีแผนร้ายที่จะกำจัดใครต่อใครเพื่อให้ตัวเองสมปรารถนา คนอีก4คนที่หลุดจากวงโคจรของกองมรดกมาแล้ว จะว่ากันไปทุกคนแพ้ภัยตัวเองส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งปฏิเสธได้อย่างไรกันว่าสายสวรรค์ไม่ได้กระทำมัน เขาไม่อยากได้หัวใจผู้หญิงคนหนึ่งมาแบบที่เรียกว่า หัวใจนั่นมีด้านมืด ไม่ต้องการให้เป็นไปแบบนั้น หล่อนเข้ามาดูหนูเหมียว หลังจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนอนแล้ว เด็กหญิงนอนหลับ รับรู้เพิ่มเติมจากมารดาก่อนหน้านี้ว่า สภาพของเมวิยาหรือแมวเหมียว มีพัฒนาการในทางที่ดีกว่าเดิมมากๆ หล่อนอยากให้เป็นเช่นนี้ เพราะก่อนหน้าเด็กหญิงตัวร้ายได้ผ่านช่วงชีวิตอันหนักหน่วงมามาก เด็กหญิงนอนตะแคงตัวกอดหมอนข้างที่เป็นรูปตุ๊กตาหลับตาพริ้ม เด็กหญิงอยู่ร่วมห้องกับหล่อนในบ้านเดิม ช่วง1 เดือนที่หล่อนไม่อยู่ก็นอนคนเดียว อาจจะเพราะเคยปรับตัวมาได้แต่เด็ก ที่แม่ออกไปทำงานหาเงินยามค่ำคืนด้วย หล่อนนึกหิวน้ำ เดินออกจากห้องก็เจอกับอนุสรณ์หล่อนเมินเชิดหน้าใส่ หวานฟังพี่ก่อน หล่อนเดินหนี เราน่าจะได้คุยกัน มีเรื่องคุยกันอีกเหรอพี่นุ หวานยังโกรธพี่นี่นา ไม่โกรธแล้วอย่ากวนใจแล้วกัน พี่จะกลับตัว หล่อนหัวเราะแค่นๆ จะเชื่อนะ บุญมันกวักมือเรียกหาอยู่ไหม พูดอะไรอย่างนั้นจะบาป ไม่กลัวหรอกพี่นุ หากบาปเพราะต่อว่าพี่นุ ที่ทำให้ครอบครัวเราเดือดร้อนไปตามๆกัน หล่อนหันกลับมามองหน้าเขา อยู่อย่างสงบได้ไหม จะช่วยพ่อทำงานหรือจะไปบวชเลยก็บอกมา พี่มีแมวเหมียวไปบวชไม่ได้ ก่อนหน้าก็มียังไม่เคยคิดห่วง จะมาห่วงอะไรตอนนี้ งานพี่ก็โดนกีดกัน พวกคณะกรรมการซักฟอกพี่เสียจนเหมือนผู้ร้ายฆ่าคน สมน้ำหน้า สายสวรรค์ไม่ได้ใจอ่อนแม้แต่น้อย เพราะพี่นุเกือบจะฆ่าพ่อ เกือบจะฆ่าเราทุกคน แล้วก่อนหน้านั้นพี่นุก็ฆ่าลูกฆ่าเมียทั้งเป็นด้วย ปล่อยเอาไว้ลำบากพอแล้ว ยังจะหนี้สินก้อนใหญ่ที่ทำให้เราเกือบเสียโรงงาน พี่นุรู้บ้างไหมว่าเราผ่านมันมาได้อย่างไร หล่อนกดดันมาก พี่นุรู้บ้างไหมว่าหวันเจออะไร หล่อนระเบิดใส่เขาด้วยความโมโห นึกถึงคำพูดของทัศภูมิ หวันกลายเป็นนางตัวร้าย หวันใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น หวันทำเพื่อเงิน เป็นอีนางหน้าเงิน มีอะไรมารับรองหวันบ้าง หวันเป็นอย่างนี้เพราะใคร หากไม่ใช่พี่นุ ทางไปสวรรค์ของพี่นุน่ะ มันพาหวันไปหานรก ไปหาความเลวร้าย เคยรู้บ้างไหม ดำรงตื่นสายตามปกติ เขาชอบเวลากลางคืนและเอาเวลากลางวันเป็นเวลานอน วันนี้เขาลงมาข้างล่างตอนบ่ายโมง โวยวายว่าหิว เรียกเด็กในบ้านถามว่ามีอะไรกิน ทำก๋วยเตี๋ยวผัดก็เอามาหิวมากละ เขาไม่ทันเอะใจว่ามีคนมารอพบเขา จนเลี้ยวเข้าไปในห้องโถง นั่นอะไรกัน บ้านเขาโดนดัดแปลงไปเป็นร้านเสริมสวยแล้วหรือไร แม่เขานั่งกึ่งนอนอยู่บนเก้าอี้ตัวยาวสำหรับนวดหน้า มีอะไรเขียวๆดำๆโปะอยู่บนหน้าแล้วโพกหัวเอาไว้ อีกคนเตี่ยเขา นั่งเอกเขนก มีใครคนหนึ่งนั่งหันหลังกำลังนวดเท้า เขาเดินอ้อมไป นันทนา เขาเรียกหล่อนเงยหน้าขึ้นยิ้มหวานเจี๊ยบกับเขา ค่ะ นันเองค่ะ มาบริการถึงบ้าน เรียกใช้นันแล้วไม่ผิดหวัง เขาอยากเพ่นหนี นี่เขามานวดหน้าด้วยชาเขียวสมุนไพรให้แม่ นางสุวรรณาอวด ปกตินางก็ไม่ได้ชอบพอกับนันทนามากนัก แต่หญิงสาวโน้มน้าวจนนางใจอ่อนได้ นวดฝ่าเท้าให้พ่อด้วย นันไปเรียนมานะคะ เดี๋ยวนันนวดให้เอาไหม นวดเท้าแล้วจะเอามือมานวดหน้าฉันเหรอ โธ่คิดอะไรกันมากคะ ก่อนจะนวดก็ล้างมือก่อนทุกที อ๋อ นันเอากรมธรรม์มาให้ด้วยแล้วนะคะ จัดการให้ครบ บรรดาลูกน้องคุณมีเรื่องราวอะไรก็คุ้มครองแล้ว เขาหน้ามุ่ยนั่งลงจะหนีหล่อนพ้นไหมนี่ กำลังถามตัวเองหล่อนก็เอ่ยว่า ตะกี้เรากำลังคุยกัน เราไหน หล่อนกับพ่อแม่เขาหรือ เราคิดว่าคุณควรจะเลิกไปตอแยกับยายสายสวรรค์ได้แล้ว เขาตาเขียว อย่ายุ่งยายนั่นฤทธิ์มากจะตาย คุณจะไปยุ่งกับเขาทำไม นันก็รอท่าอยู่ บอกมาคำเดียว นันก็โอเค แต่ฉันโอเคกับเธอ คุณไม่ทันลองเลย ทำไมจะต้องลองกับเธอด้วยเว้ย เขาพานไม่กินข้าวไม่อยากอยู่บ้าน แต่เมื่อเขาขับรถออกจากบ้านได้ไม่นาน นันทนาก็ขอตัวตามมาเหมือนกัน หล่อนบอกกับเจกฮวนและนางสุวรรณาว่า ให้นันไปตามลุยกลับมาเองค่ะ นะคะ ดำรงได้เจออนุสรณ์สมตามที่ตั้งใจ เขารู้ว่าอนุสรณ์กลับมาแล้ว เขาทำท่าเจือนๆเมื่อเจอ แต่เขาเดินไปเรียกเอาใจ คุณพี่ผมไม่ได้ติดใจเรื่องเก่า เขาอายุเท่ากับอนุสรณ์แต่หมายมั่นอยากได้สายสวรรค์มาเป็นเมีย ยกให้อนุสรณ์เป็นพี่ก็น่าจะดี เอาเป็นว่าจะไปทำบุญสร้างพระประธาน สร้างโบสถ์ที่ไหนบอกผมจะเอาเท่าไหร่จะให้ พูดถึงการทำบุญอนุสรณ์ก็มีอาการเหมือนลงแดง ความลับของเราสองคน เยหวันมันรู้เราคงตาย ก็อย่าบอก แต่ไม่ทันขาดคำ สายสวรรค์ก็ปรากฏตัวขึ้นแผดเสียงเหมือนนางมาร อนุสรณ์ถอดใจหน้าถอดสี นั่นไง มาแล้ว ดำรงจะบ้าตาย ฉันเจอนายอีกแล้วหรือ ฉันจะแจ้งตำรวจจับนายได้ไหม ข้อหาว่ามายุยงให้พี่ชายฉันหลงผิด ไม่ต้องมากอดคอกระซิบกัน จะเอานรกขุมไหนมายัดเยียดให้อีกล่ะ ไม่ทันที่สายสวรรค์จะอาละวาดต่อ นันทนาก็มาอีกคน ปราดเข้ามาดึงแขนของดำรง สายสวรรค์ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่านี่แฟนฉัน อย่าดึงเข้ามาได้ไหม สายสวรรค์เอามือกอดอก แฟนเธอหรือแฟนใครฉันไม่สน แต่ฉันเอาเรื่องแน่ หากเธอไม่คุมเขาให้ดี ปล่อยมาเพ่นพ่านอีก บ้านฉันไม่ต้อนรับทั้งเขาและเธอ พากันไปให้พ้นพ้นหน้าได้ไหม เบื่อนัก ใส่ร้ายป้ายรัก โดย อาริตา บทที่ 54 นันทนาลากดำรงกลับไปด้วยจนได้ หล่อนบอกกับสายสวรรค์ว่าดำรงเป็นของหล่อนเพียงผู้เดียว หล่อนจิกเขาไปไม่ปล่อย และสายสวรรค์ก็ได้แต่มองอย่างปลงๆว่า นันทนาอาการหนักมากนัก ตอนที่นันทนาลากดำรงไปนั้น เขายังหันกลับมามองหล่อน ด้วยแววตาละห้อยและยังร้องบอกว่า น้องดวงยี่หวันขวัญตาพี่ อย่าเพิ่งลืมพี่นะ พี่จะรีบกลับมา หล่อนขำจนหัวเราะออกมา อย่ากลับมาเลยดำรง ไปแล้วไปลับ กลับมาทำไม นันทนาหันมามองสายสวรรค์บ้าง พูดจริงหรือเปล่านั่น จริงนะ เธอควรจะจับเขาให้อยู่มือเสียที อย่าปล่อยมารบกวนฉันหรือพี่ชายฉัน โดยเฉพาะกับพี่นุ ดำรงขอบอกนายอีกทีนะว่า หากนายยังเอาเงินมาล่อเขาทำบุญไปนรกอีก นายเจอดีแน่ ดำรงหน้าจ่อย โอ้หนอ รักที่หลุดลอย แม่เจ้าประคุณทำท่าไม่เล่นด้วยไม่พอ ยังเล่นบทข่มขู่เขาอีก ดวงยี่หวัน ฉันชื่อสายสวรรค์ เรียกชื่อไม่ถูกจะให้ชื่ออะไร เขาเดินคอตกออกมา นันทนามองสายสวรรค์อีกหนก่อนจะเอื้อนเอ่ย ขอบใจนะ เพราะหล่อนเองก็คาดไม่ถึงว่าสายสวรรค์จะยืนอยู่ฝ่ายหล่อน สายสวรรค์ยกนิ้วชี้และนิ้วกลางให้อันเป็นเครื่องหมายของชัยชนะ นันทนาก็มีแรงจะลากเอาดำรงไป เขาฮึดฮัดเป็นอันมาก ส่วนสายสวรรค์หล่อนเอ่ยกับอนุสรณ์จริงจัง พี่นุหากจะอยู่พากันเดือดร้อนอีกน่ะ หวันไม่ยอมแล้วนะ จะบ้าทำบุญไปถึงไหน เมื่อคืนเราก็เพิ่งพูดกันอยู่แท้ๆ เอาอีกแล้วนะพี่นุ หวัน พี่ชายต่างพ่อต่างแม่ท้วงเสียงอ่อย บาปนะหากจะพูดถึงการทำบุญแบบนั้น เขาอดจะสอนหล่อนไม่ได้ สายสวรรค์แสยะใส่ บาปก็ยอม เพราะพี่นุทำให้คนหลายคนเดือดร้อน นี่หากหวันไม่ออกมาขัดเสียก่อนก็อีกแล้วสิ จะตกหลุมพรางดำรง โธ่พี่มีแต่เจตนาดี พี่นุบวชจะดีกว่าไหม หล่อนถามแกมประชด ไม่ใช่อยู่เพื่อเบียดเบียนคนอื่น เอาเงินบริษัทไปสร้างบุญ ทำได้ไง ยังจะลูกอีกคนคิดรับผิดชอบมันมั่ง หากคิดจะมีแล้วปล่อยตามบุญตามกรรม คิดว่าจะเอากรรมเก่าบุญเก่ามาเลี้ยงให้มันโตก็เอาเถิด พี่นุคิดถึงตัวเองแบบไหน จะทำงานไหม หรือจะอยู่เฉยๆ พี่อาจจะกลับไปไม่ได้ เพราะทุกคนตั้งแง่จะด่าจะสับ พี่นุหล่อนเรียกขำๆ ทางพระของพี่สอนว่าไงล่ะ ทำแล้วรับผิดหรือจะวิ่งหนี บอกก่อนนะว่าคราวนี้ พ่อแม่อาจจะใจอ่อนเพราะรักพี่นุ หวันก็รัก แต่หวันไม่ยอมให้พี่นุอยู่เพื่อทำร้าย หรือทำลายใคร โดยเอาธรรมะเอาเนื้อนาบุญมาล่ออีก คราวก่อนกว่าจะสางได้มันสาหัส แล้วพี่นุรู้บ้างไหมว่าหวันเจออะไร เหมือนหล่อนกำลังเอาความกดดันมาระบายกับอนุสรณ์คนเป็นพี่ได้แต่ยืนคอตกฟังสายสวรรค์ชอดชอดแบบไม่มีช่องว่างแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเมื่อคืนหรือตอนนี้ เพราะหล่อนเองก็ยังคิดไม่ตกเหมือนกัน ทัศภูมิทำให้หล่อนไม่สบายใจเอาเสียเลย หวันจะต้องเที่ยวหาเงินเป็นนางคนเจ้าเล่ห์ทุกวันนี้ก็ยังไม่จบ หวันต้องทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อแม่สบายใจ รักษาโรงงานสี รักษาอีกหลายชีวิตให้มีงานทำ พี่นุคิดบ้างไหมว่าหวันเหนื่อยแค่ไหน การที่ต้องเป็นคนเลวร้ายไม่มีดี เอาแต่ได้ให้ร้ายป้ายสีคนอื่นเพื่อให้ตัวเองได้ดีน่ะ เป็นพี่นุอยากจะทำไหม อนุสรณ์ทำตาปลิบๆ เธอไปให้ร้ายป้ายสีใครมา บาปนะ นรกขุมที่ หุบปาก หล่อนตวาดแวด เพราะใคร นรกขุมไหนหวันไม่รู้ เพราะหวันกระโจนลงไปทำมาแล้ว แต่ใครเล่าถีบหวันลงไปทำน่ะ หวันยอมรับว่าพูดจาซ้ำซากกับพี่นุ แต่เพราะอะไรเล่า หากไม่ใช่เพราะพี่นุทำเอาไว้ แล้วยังลากหวันไปร่วมชะตากรรมด้วยอีก หวันไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไรอีกแล้ว หากพี่นุยังมุ่งสวรรค์หานิพพานในวิธีการแบบเดิม หวันไม่มีใครสอนให้ใครทำบาปได้หรอกนะ อนุสรณ์เอ่ยเสียงอ่อยๆ ทำมาแล้วก็ถอยไม่ได้ ล้างบาปได้ ถอยออกมา อย่าโลภ อย่าอยากได้ในของคนอื่น ตาย ทำมาสอน หล่อนยิ่งขุ่นมัวตวาดแวดเหมือนนางผีบ้า เดินหนีแต่ไม่วายสำทับว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ต้องไปประชุม ไปให้เห็น หรือจะบอกว่าไปโดนด่าครบองค์ประชุมก่อนนะ ครั้งก่อนพี่นุเข้าไปยังไม่ครบ สายสวรรค์เอะอะกราดเกลี้ยวนี้ นายเทวันกับนางวีนาก็รับรู้ สองคนสามีภรรยามองสบตากันแต่ไม่กล้าออกไปปะทะด้วยนางวีนาถามเบาๆหวันมันเป็นอะไรไปมีเรื่องอะไรกลับมาจากอยุธยาหรือเปล่าผมกำลังจะรอถามจากคุณทัศน์สามีบอกเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเรามีเรื่องงานสีคุยกันอีกแล้วนางวีนาลดเสียงลงกระซิบต่อ คุณว่าเขาชอบยายหวันไหมอยากให้ชอบหรือโธ่ยายหวันปูนนี้แล้วนางวีนาเอ่ยด้วยความกังวลแล้วก็เอาเรื่องคนขนาดนั้นใครจะกล้าเข้ามายายหวันสวยพอนะดำรงเองก็ยังคลั่งนางย่นจมูกฉันว่ายายหวันแกก็ช่างเลือกแล้วแกอาจจะแคร์เขา นายจักรภพก็หายไปเลยนะ หวันไม่ได้ชอบหมอนั่นอีกแล้วตั้งแต่เขาลวนลามเอาผู้หญิงน่ะคงไม่ชอบอยู่ก่อนไม่ใช่แค่ว่าโดนลวนลามแล้ววิ่งหนีไม่เอาด้วยนายเทวันคิดได้ถูกต้องในหัวใจของสายสวรรค์ไม่เคยปูพื้นแน่นหนาเพื่อจักรภพเลยแต่กับทัศภูมิหล่อนยอมรับว่าชายหนุ่มเหมือนเดินทางผ่านมาเพื่อก่อกวนหัวใจของหล่อนให้กระเจิงแล้วไม่ยอมตกลงไปเป็นตะกอนเพื่อให้หล่อนกำจัดไปให้พ้นจากใจเสียด้วยเขาค้างคาอยู่ถามว่ารำคาญไหมนั่นไม่ใช่เรื่องน่ารำคาญแต่เป็นเรื่องของความกลัว คนอย่างสายสวรรค์เริ่มกลัวหัวใจตัวเองกลัวเขากลัวความลึกซึ้งของเขาที่สำคัญหล่อนกลัวเขาจะมองหล่อนเลวร้ายกับสิ่งที่หล่อนทำไพ่ใบสุดท้ายการเอาชนะเขาให้ร้ายเขาเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นมา สายสวรรค์แต่งตัวไปบริษัทเพื่อรายงานตัวกับทวัชว่าหล่อนจะกลับมาทำงานและหญิงสาวสวนทางกับทัศภูมิเขากำลังจะเลี้ยวรถเข้ามาจอดและหล่อนขับสวนออกมาเอากระจกลงเพื่อทักทายกันมาดูเรื่องสีหรือคะ ฮะดูว่าจะใส่ร้ายป้ายสียังไงชายหนุ่มตอบแกมหัวเราะสายสวรรค์ชะงักถามซ้ำเสียงเข้มว่าไงนะคะผมมาหาสีไปป้ายใครบางคนหล่อนหน้าเคร่งไม่สวยแล้วนะฮะนั่นเขาล้อหล่อนสายสวรรค์ก็หน้าบึ้งบางทีอาจจะต้องให้สอนจะด่าก็ด่ากันตรงๆดีไหมผมอยากให้สอนป้ายสีเขาเอ่ยแกมหัวเราะคิดว่าจะให้สอนอะไร ฉันไม่รับสอนจระเข้หล่อนเชิดหน้าบอกทำท่าหยิ่งเปรียบเขาเป็นจระเข้ไปแล้วฉันกำลังคิดว่าจะเปิดหลักสูตรจัดการคน ค่าสอนแพงไหมกำลังอยากได้ตัวสาธิตชายหนุ่มเลิกคิ้วมอง สาธิตการจัดการคนเหรอใช่ผมว่าเข้าท่านะจะสมัครไหมล่ะจัดการผมแล้วได้อะไรหรือหวังเงินก้อนใหญ่100 กว่าล้าน หล่อนทำตาเขียวปัดไม่เอาน่าล้อเล่นคุณเรื่องบางเรื่องเขาไม่ล้อเล่นทำไมโมโหง่ายขี้น้อยใจจริงแฮะตอนนี้ผมจำได้นะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเจอกันคุณแสนจะร่าเริงขี้เล่นฉันเป็นของฉันแบบนี้ ผมไม่เชื่อสองคนจอดรถคุยกันขวางประตูนี้เองสายสวรรค์สะบัดหน้าเขายิ่งมองยิ่งขำหล่อนมองเขาด้วยหางตาอดรู้สึกไม่ได้ว่าเหมือนเขาทำตัวเป็นต่อไปละหล่อนบอกห้วนๆเหมือนยายแมวเหมียวไหมนี่เหมือนยังไงก็เด็กพอทำท่าจะเข้ามุมแล้วก็เพ่น โอ๊ยหล่อนอยากจะจัดการคนจริงๆไม่ได้จัดการเพราะหวังผลอะไรนอกจากอยากจะกำจัดปากร้ายช่างว่านั่นปากดีไปจัดการเรื่องตัวเองก่อนเถิดภาพพิมพ์ใช่ผมจัดการได้ว่าแต่ เขายังยั่วหล่อน คุณสนใจเรื่องเราเหรอเราเขาพูดชัดเป็นเราไม่ใช่เขากับผู้หญิงอีกคนบอกให้รู้ว่าเขาเป็นคนกันเองโอ๊ยทำไมไม่อยากฟังถ้อยคำคำนี้เลยหล่อนร้อนวูบที่หน้าก่อนจะเหยียดยิ้มออกมาได้ตั้งสติให้มั่นฉันเป็นพวกสนใจเรื่องรักๆคาวๆของชาวบ้านค่ะเพราะฉันเองยังชอบสอดรู้สอดเห็นยิ่งเรื่องไหนคาวมันแรงหึงยิ่งชอบแล้วอีกอย่างฉันชอบเรื่องประเภทมายาสาไถรักเศร้าเคล้าน้ำตาประเภทชายหญิงหญิงเชิดสุดท้ายก็ลงเอยกันแบบน้ำเน่านายจักรภพล่ะเลิกราได้หรือยังนั่นก็น้ำเน่านักนี่หล่อนออกรถไปแล้วทัศภูมิหัวเราะกับตัวเองเขาสนุกกับสายสวรรค์เขาไม่อยากเชื่อว่าหล่อนร้ายโดยนิสัยดั้งเดิมเขาเชื่อว่าหล่อนมีเหตุผลแต่ก็อยากดูความบ้าของหล่อนอีกสักพักแต่ที่แน่ๆหล่อนทำให้คนอื่นกระเด็นกันมาจากบ้านนายลอและนางวดีเกือบหมดเหลือแต่เขาคืนก่อนนาวินโทรหาเขาตั้งข้อระแวงสายสวรรค์ฉันไม่แน่ใจแล้วนะคุณทัศน์ว่าแม่สาวสวรรค์น่ะดีจริงไหมสายสวรรค์โดนเรียกว่าสาวสวรรค์ไปแล้วชื่อแบบแปลกๆคุณอย่ายอมแพ้นะเอาชนะแม่คนนั้นให้ผมดูหน่อยหากสายสวรรค์ไม่ได้เงินมรดกนั่นเจ้าหล่อนจะทำฤทธิ์แค่ไหนทำไมคิดแบบนั้นก็เอามาลองตรองดูผมว่าสายสวรรค์ไม่ได้ทำแต่ผมเชื่อว่าทำนาวินคิดว่าสายสวรรค์อยู่เบื้องหลังเหตุวุ่นวายทั้งหมดแต่ทัศภูมิไม่ได้ร่วมกระหน่ำลงไป ผมยังเสียใจว่าไม่น่ารีบรับเงิน5 ล้านยอมถอยง่ายๆไม่รับคงจะยากเพราะคะแนนโดนตัดไปเยอะโดนตัดนะรู้ผมน่าจะอยู่ทำให้สายสวรรค์โดนตัดคะแนนลงมาด้วยยังไงผมเชียร์คุณนะ ผมนึกว่าคุณจะเชียร์สายสวรรค์ผมเชียร์คุณต่างหากว่าแต่ว่างๆออกมาคุยกันบ้างไหมคุณสนใจจะมาขยับเล่นมิวสิกวิดีโอสักเพลงไหมทัศภูมิหัวเราะชอบใจแก่ปูนผมนี่นะ วัยกำลังดีต่างหากสนใจก็โทรหาได้ตลอดเวลานะ เขาเข้ามาพบกับสองคนสามีภรรยาเขาบอกว่าต้องการสีไปป้ายอะไรบางอย่างเขาเน้นบอกชัดเจนผมจะเอาไปป้ายนะฮะเขาย้ำป้ายอะไร ภาพคนบางคนผมกำลังทำงานบางชิ้นสำหรับให้ใครคนหนึ่ง เขาทิ้งเอาไว้แค่นั้น เป็นการเลือกสีกันอย่างขมักเขม้น นางวีนาปล่อยสามีเอาไว้กับทัศภูมิ แต่ก็ขยิบตาเพื่อให้สามีไม่ลืมว่าควรจะถามทัศภูมิเรื่องใด นางเดินออกไปแล้ว นายเทวันถามถึงสายสวรรค์ เมื่อหล่อนไปอยู่ร่วมบ้านที่อยุธยา ทัศภูมิตอบแกมหัวเราะแต่ว่า เธอก็แสนดีนะฮะ ผมรู้ว่าเธอจำเป็น เรื่องเงิน นายเทวันถามเสียงแผ่ว ฮะ อภัยด้วยนะหากหวันทำผิดไปบ้าง ผมเข้าใจความเห็นแก่ได้ของคนบางคนและยังภาวนา ภาวนา ฮะ เพื่ออะไร เพื่อสายสวรรค์ฮะ คำตอบของเขาชัดเจนและตรงไปตรงมา ผมไม่อยากให้เธอเป็นแบบที่เธอเป็น นายเทวันหน้าเผือดลง ผมขอบอกว่าสำหรับทำเพื่อครอบครัว ผมกำลังจะบอกเธอว่า คนเราไม่จำเป็นต้องให้ร้ายคนอื่น เพื่อให้ตัวเองขึ้นได้ดี มันแย่มากขนาดนั้นเลยหรือ ผมยังเชื่อว่าเธอเป็นคนดี ขอบใจนะคุณทัศน์ เขายิ้มอ่อนโยน อย่ากลัวไปเลย ผมเชื่อว่าเธอจำเป็นถึงทำ แต่ผมจะทำอย่างไรให้ความจำเป็นของเธอลดลง วันทำเพราะพวกเรา เธอทำเพราะกลัว อยากให้คุณมองว่าวันทำเพราะรักครอบครัวและกตัญญู รอยยิ้มของชายหนุ่มยังอ่อนโยน นี่ละฮะที่ผมแพ้ใจเธอ คุณทัศน์ผมเป็นพ่อของลูกสาว แพ้ใจ หมายความตรงกว่านั้นได้ไหม อีกหนของเสียงหัวเราะ จะต้อนให้ผมบอกรักลูกสาวคุณหรือฮะ